โอเคครับ โอเคครับนี้เราก็ดำเนินการติดตั้งที่ล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมออกไปถ่ายดูนะครับ ตรงล้อที่เราติดตั้งไปนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องด้านในที่เป็นตัวรับส่งสัญญาณกับตัว เซ็นเซอร์ที่วัดลมยางที่ติดอยู่กับล้อนะครับ ก็จะมีค่าแสดงขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะแสดงค่าได้แบบเดียวนะครับ ก็คือเป็นบาร์นะครับ ก็คือประมาณ สองบาร์กว่าๆนะครับ ก็คือประมาณ สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ แล้วแต่เราเติมลมยางมานะครับ ก็อันนี้ก็ล้อก็จะบอกตรงเลยนะครับ ด้านบนด้านบนก็คือ ด้านบนด้านนี้ก็เป็นหน้ารถนะครับ ล้อนี้ก็ด้าน ขวาหน้าซ้ายหน้านะครับ หลังซ้ายหลังขวาอย่างนี้นะครับ เวลาเราดูตำแหน่งนะครับ แล้วก็แต่ละ ตำแหน่งก็จะบอก อุณหภูมิล้อแต่ละล้อด้วยนะครับ ตัวเล็กๆด้านข้างนี่นะครับ ตัวเลขนะครับ ยี่สิบเก้าองศาอยู่ที่ล้อตอนนี้นะครับ นะมีด้านหน้าขวานี้ร้อนหน่อย น่าจะใกล้เครื่อง นะครับ ก็จะสามสิบสามองศานะครับ แล้วก็แรงดันลมยางก็อยู่ประมาณ สองจุดสี่ บาร์ ก็ประมาณ สามสิบสี่ พี เอส ไอ นะครับ ผมเติมมาประมาณ สามสิบสี่ นะครับ สามสิบสี่ พี เอส ไอ หรือนะครับ นะ ก็ประมาณ สองจุดสี่ บาร์นะครับ เนาะก็ ใช้ดีนะครับตัวนี้มีรีวิวหลายๆที่รีวิวแล้วทน แล้วก็แบตไม่ค่อยหมดนะครับ ข้างบนจะเป็นที่ชาร์จเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็จะวางไว้ด้านหน้ารถอย่างเงี้ยนะครับ เราจะวางแล้วแต่ตำแหน่ง ของแต่ละท่านนะครับ ส่วนผมจะวางไว้ตรงนี้ มันก็ไม่ได้บังสายตาอะไรนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่เราก็จะได้จับตาดูมันด้วยนะครับ เวลาเราขับรถทุกครั้งเราก็จะมองดูลมยางเรา ว่าเป็นยังไงนะครับ เนาะก็ไม่ได้บดบังสายตาหรือว่าแสง แรงอะไรที่จะเข้าตาทำให้แสบตานะครับ แสงเขา พอดีมาก นะครับ เนาะ หรือบางท่านอาจจะไปวางตรงกลางตรงนู้นก็ได้ อันนี้เป็นตัวเก่านี่แกะออกละทีนี้ไม่ได้ใช้ละ นี่ตัวเก่าตัวเก่านี่ก็คือ แบต แบตที่ตัวรับส่งมันน่าจะหมดเป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ่านในตัวนี้อาจจะแบตเตอรี่ในตัวตัวรับนี่อาจจะเสียด้วยนะครับ ไม่รู้ลองกดดูจะเปิดติดป่ะ กดตรงไหนไม่รู้ อ้าวติดอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวคงเตือน เพราะว่า เราไม่ได้เอาเนี่ยก็คือตัวเซ็นเซอร์ตัวรับมันตัวเก่านะครับ เนาะ นี่ปลดเกษียณนะครับ รับใช้มาประมาณน่าจะประมาณสัก สามปีละตัวนี้ใช้มานะครับ ตัวนี้จะถูกหน่อยไม่ค่อยแพงนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยแพงนะ รู้สึกจะไม่ถึงพันนะครับ เจ็ดแปดร้อยมั้งตัวนี้ นะครับนะ หลังจากที่เราใส่แล้วแล้วมันมันมีประโยชน์เยอะดีนะครับ ทำให้ในการขับรถแต่ละครั้งเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความ รู้หรือว่ารู้ถึงสภาพยางเราว่า มันซึมอยู่ไหมหรือว่ามันจะต้องเข้าไปทำการ ตรวจสอบไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบวิ่งไม่รู้จนมันไปรู้ตัวอีกทีก็ไปอยู่กลางทางแล้วแล้วจุดที่เราไปอยู่ก็ไม่มีจุดที่จะตรวจสอบลมยางหรือว่าปะยางได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าบางทีเราขับก็อาจจะรีบๆไม่ได้ไปมองดูแก้มยางหรือว่าดูที่ตัวยางว่ามันเออมันแบนๆลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้สังเกต นะครับไอ้เครื่องตัวนี้แหละจะเป็นตัวบอกเราว่าเวลาเรามามองเอ้ย วันนี้ทำไมลมยางมัน ล้อนี้มันต่ำผิดปกติหรือว่า เอ่อมันสูงผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะ มีความ เขาเรียกอะไรนะเตรียมพร้อมนะครับซึ่งถ้าเราเห็นอย่างนั้นปุ๊บเราก็อาจจะวิ่งเข้าร้านยางหรือว่าตามปั๊มที่มีบริการเรื่องการตรวจสอบ อาจจะบอกว่าพี่เช็คล้อนี้ดูให้หน่อยเหมือนยางมันซึมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมีความที่แบบ พร้อมในการเดินทางตลอดเวลาไม่ไปเกิดปัญหาระหว่างทางนะครับนะ โดยเฉพาะรถที่ไม่มียางอะไหล่นะผมแนะนำเลยว่า ต้องมีนะครับต้องมีติดเอาไว้นะครับก็ไม่จำเป็นอาจจะต้องซื้อ ตัวนี้ก็ได้หรือว่ายี่ห้อนี้นะครับ ซื้อตัวที่ระดับเริ่มต้นก่อนก็ได้ผมมีมีเห็นมีขายตั้งแต่ สี่ร้อยกว่าบาทขึ้นไปก็มีนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ราคานะครับคุณภาพแล้วก็ความทนทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะอันนี้ผมผ่านประสบการณ์การใช้งานมาเต็มๆหลายปีละผมก็ อยากจะหาตัวที่มัน คุ้มค่า นะครับแล้วก็เล็งเห็นว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะครับหลายๆครั้งเนี่ยผมไม่เคยมีปัญหากับยางรถที่ขับมาหลายๆปีนะครับว่าจะไปแบนกลางทางยกเว้นว่าโดนเดี๋ยวนั้นแรงๆจริงๆนะแต่เราก็ไม่เคยไปลุยขนาดนั้น เอาง่ายๆว่าเคยเจอหลายเหตุการณ์ก็คือยางมันซึม อย่างเงี้ย เราก็ดูสองวันสามวันซึมตลอดเราก็ไปเติมก่อนเราก็อาจจะไม่แน่ใจหรือยังไม่มีเวลา ก็ด้วยไอ้เครื่องตัวนี้นี่แหละครับมันเป็นตัวบอกเราว่า ลมยางต้องมีปัญหาแน่ๆเพราะเติมมาได้สองวันลดลงอีกแล้วเติมมาได้หนึ่งวันสามวันลดลงอีกแล้วอะไรเงี้ย ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่ช่วยเรา ในการตรวจสอบลมยางเรานะครับ เนาะโดยเฉพาะท่านที่เดินทางไกลนี่ต้องมีเลยนะครับตัวนี้ นะถ้าระยะใกล้ๆอยู่ในเมืองมีที่ service มีอู่มี ปั๊มที่ทำยางเยอะๆเนี่ยก็ อาจจะไม่น่ากลัวอะไร เพราะเสียก็ เข้าได้ทันทีนะครับรถสไลด์อะไรอยู่ใกล้ กรณีเดินทางไกลๆที่ห่างไกลอย่างเงี้ยต้องต้องติดเอาไว้นะครับ หรือว่าควรจะมีติดตั้งเอาไว้นะครับ นะ ก็ลองดูครับ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ไม้เจ็ดสิบไม้นะครับ ตัวนี้ ซื้อในเนี่ยช้อปปิ้งออนไลน์ Lazada Shopee อะไรมีหมดนะครับ ตัวนี้ก็ สองพัน บวกๆนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ แต่ ถือว่าดี ดีเลยนะครับ นะดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ล้อที่ผมติดตั้งตัว ตัววัดเช็คลมยางแล้วมันจะส่งสัญญาณมาที่ตัวรับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวรับแล้วก็แสดงผลนะครับ อยู่ในรถ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องต่อสายอะไรนะครับ แบตเตอรี่ในตัวแล้วก็ชาร์จโซลาร์เซลล์เวลาเราจอดรถไว้กลางแดดหรือในร่มมันก็เริ่มชาร์จแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ตอนนี้ตอนเย็นแล้วมันไม่ชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดด้านข้างอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ด้านนี้ครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านข้างแถวนี้ เปิดแฟลชให้ดูก่อนเห็นไหม ใช่ไหม เนี่ยครับ เนี่ยน่าจะสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับกรณีมันหมดจริงๆแบตแสงแดดก็ไม่มีฝนตกติดกันหลายวันอะไรเงี้ยก็เอามาชาร์จที่ ยู เอส บี ตรงนี้ได้แกะ แกะไอตัวฝามันออกนะครับพลาสติก นี่นะครับ นะ เนี่ยเห็นไหมนะครับ มันก็จะ ชาร์จได้ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ผมเปิดปิดนะครับ นะ รู้สึกตัวนี้มันก็จะดับเองนะครับ เป็นออโต้ พอเราขับรถไปมีแรงสั่นสะเทือนเดี๋ยวมันก็ติดขึ้นมาสักพักถ้า ไม่มี การใช้งานใดๆ มันก็จะดับไปเองอย่างเราจอดรถอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ดับ นะครับ แสงกำลังดีเลยสวยครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดูจุกลมยางที่เราติดตั้งเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับ เนาะทั้งสี่ล้อเลย อ่าตัวนี้จะเป็นตัว หน้าขวานะครับ เราก็ขันเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีสกรูล็อกที่เป็นทองเหลืองเมื่อกี้ใส่ล็อกไว้ตรงนี้ นะครับติดตั้งได้ไม่ยากที่สำคัญก็คือต้องติดให้ถูกว่าไอ้ตัวนี้หน้าขวาก็คือต้องอยู่หน้าขวานะครับถ้างั้นมันจะมีผลในการแสดงผลในรถ นะครับ ไปดูหน้าซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าซ้ายนะครับ แอล เอฟ ครับหน้าซ้าย ไปดูหลัง หลังซ้ายบ้าง นี่จะเป็น อาร์ เอฟ หลังซ้ายนะครับ แล้วก็ไปดูหลังขวาจะเป็น อาร์ อาร์ นะครับ นี่ นะครับอ่ะ โอเคครับเราก็ติดตั้งกันไปนะครับ นี่ก็หวังว่าจะ เป็นอีกคลิปหนึ่ง ที่สำหรับผู้ที่ติดตาม ทางช่อง พี เอ็ม สี่สองสี่เก้า Thailand นะครับ แล้วก็กำลังมองหาตัว ไฟสะท้อนด้านหน้าครับปิดครับ ตัววัดลมยางนะครับ เนาะ ก็ลองดูนะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีเออลืมบอกอีกนิดนึงเอ่อลงแอปได้ด้วยนะครับยังสามารถซิงก์กับตัวเครื่องนี้มาแสดงผลบนจอมือถือเราได้ด้วย นะครับตัวนี้เพราะงั้นมันค่อนข้างจะ อ่าเรียกอะไรนะ การใช้งานมันค่อนข้างจะกว้างนะครับ ไม่ได้จำเพาะอยู่เฉพาะว่าจะต้องแสดงผลที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับแสดงผลในมือถือได้ด้วยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลงแอปนะ เดี๋ยวจะลองลงแอปแล้วก็ ลองมาซิงค์ดูนะครับก็น่าจะเป็น สิ่งที่ดีสำหรับ ผู้ใช้รถ นะครับแล้วก็ยิ่งเฉพาะเดินทางไกลๆนะครับแล้วก็เรื่องลมยางนะครับอยากให้มั่นใจตลอดการเดินทางแล้วก็ที่สำคัญเลยคือรถคันไหนที่ไม่มียางอะไหล่เนี่ย นะครับควรติดตั้งเอาไว้นะครับ ต้องบอกว่ามันจำเป็นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือข้อมูลถูกผิดยังไงก็ขออภัยนะครับรถรุ่นใหม่ๆรถรุ่นใหม่ๆผมมันรุ่นเก่าแล้วนะครับ มันจะติดตั้งมากับรถเลยระบบนี้ นะรู้สึกเปิดแค่จอในรถอะจอจอแสดงผลในรถอะนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันนี้ติดมาในรถเลยนะครับเป็นเหมือนมาตรฐานอีกตัวหนึ่งที่ติดตั้งมากับรถอยู่แล้วนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะนะครับส่วนรถรุ่นที่ไม่มีก็แบบแบบผมอย่างนี้นะครับหาติดตั้งเพิ่มเอา นะครับ โอเคก็จบคลิปประมาณเท่านี้นะครับก็อาจจะเป็นการแนะนำนะ ไม่ถือว่าเป็นการรีวิวสินค้านะครับเพราะว่าไม่ได้บอกสเปคอะไร ละเอียดนะครับ ด้วยว่าก็เน้นใช้งานเน้นติดตั้ง นะครับแล้วก็บอกว่ามันควรยังมันมีประโยชน์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะแล้วก็แนะนำตัวผมที่ตัวที่ซื้อมานี่ก็เป็นของแท้อยู่แล้วนะครับ นี่เจ็ดสิบไมล์นะครับ อ๋อ ของแท้นะครับ รุ่นเห็นไหม โมเดล ที ศูนย์ สอง นะครับใช้ไฟห้าโวลต์เนาะ นี่นะครับ นะ อาจจะสั้นหน่อย อ่าโอเคเนี่ยตัวเนี้ยแจ๋วเลยนะครับแนะนำนะแนะนำนะถ้ายัง หาตัวเลือกไม่ได้ว่าเอ๊ะอยากจะซื้อของตัววัดลมลมยางดีๆสักยี่ห้อสักตัวหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็น่าใช้จริงๆนะครับ นะไม่ได้สปอนเซอร์อะไรกับเขาหรอกนะครับ แต่ว่ามีอะไรดีๆก็แนะนำกันไป นะครับ นะ จะไปดูรีวิวหลายๆช่องก็ได้นะครับ มีรีวิวไว้ก็หลายช่องอยู่นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นละแต่ผมไม่ได้รีวิวเนาะแค่แบบอ่ะมาติดตั้งให้ดูแนะนำ นะครับ การใช้งานนะครับ หรือว่าการทำงานของมันอะไรนะครับ จริงๆอันนี้ผมไม่ได้เซตติดตั้งอะไรเลยนะ ไม่ได้กดปุ่มไม่ได้มีอะไรเลยนะด้านใต้ยังไม่ได้ลอกกาวออก นี่ครับ ดึงกาวออกแล้วก็ติดได้เลยนะครับ ก็แค่เอาตัวเซ็นเซอร์ไปใส่ที่ล้อ นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องกดเปิดเครื่องแค่นี้เลยจบ ไม่ได้กดยังไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ ที่ตัวเครื่องก็เอาเป็นท่านสุภาพสตรีก็ติดตั้งได้เองนะจะว่าไปไม่ต้องถึงมือช่างด้วย นะครับ นะ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ อ่าก็ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ หรือว่างานเกี่ยวกับหลาย ๆ อย่างที่ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคขอบคุณครับ